ครับตอนนี้ทั้งถมดินทั้งรดน้ำครับโอ้ย ไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับ มีปัญหาเรื่อง กลัวเพลา ข้างจะขาดครับ โอ้ งานแบบนี้ ทำยากครับ เพราะว่าต้องได้รดน้ำวันหนึ่งเป็นสิบรถนะ เปลียงน้ำมัน ไปอีกน้ำก็หายากตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับโอ้ย ช่วงนี้เป็นดินทรายครับ ปวดมาขับไปเร็วเสียเนาะเมื่อปืนปวดนะ จกจากจกจากเอา วิ่งตามถนนบางทีมีปัญหาเรื่อง ฝุ่น นี่ไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นมีปัญหาเรื่อง ดินวิ่งไม่ได้ฟรี ข้างล่างก็ขุดเอาดินไม่ได้เป็นพลานหินอีกโอ้ย งานเขางานเขา บ่อดินทำไมทำยากแท้ท่านประธานเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองเอา ชาว ยูทูบ ทั่วประเทศทั่วโลกเอา ว่า ป๊อป เมื่อนี้ต้องเลิกงานคำนี่ ว่ารดน้ำออกกำลังเว้ย รดน้ำจดจัดจดจัด เอา ป๊อปปี้ เป็นไรบัด ว่า เป็นดินทรายครับ ทำยากครับฟรี โอ้ย ใคร เป็นประสบการณ์เนาะเราก็ทำ ต้องทำแบบนี้ ถ้าเป็นรถน้ำ ใหญ่ก็รถเหมือนบริษัทที่ทำถนน ก็สบายอันนี้เราเป็น ว่าย ไม่ได้ทำถนนเนาะครับ ลงทุนมหาศาลเอา ชาว ยูทูบ เบิ่งเป็นประสบการณ์เนาะถ้าใครเจอดินทรายต้องทำ แบบนี้ครับแต่ถ้าเจอดินทราย เรามีดิน ดีก็ไม่เป็นไรอันนี้เสียกเป็นดิน พลานนะครับนี่เป็นพลานหิน ขุดยาก เนี่ยสถานการณ์แบบไหนอ๋อ เออตรงนี้เบาๆ ตรงนี้เบาๆยกเข้าไปให้น้ำไหลลงนะ คนเอาป๊อปปี้ เอาคน ว้าเออมันไหลลง ไหลลงความร่องไปเลย เออ สวยไปอีกเราจอดซื้อนานั่นพ่อ ไปอีกเออจอดเลย มันไหลลงไป เอ้ย พ่อ นี่ละสวย จอดให้ไหลลงเลยไหลมาเพีย ไหลเลยไหลเลย ไปอีกหน่อยนึงไปอีกหน่อยนึงเราก็ปล่อยไหลมาเลยดีแล้วดีแล้วไหลแบบนี้ละ ไหลมาเลยปั่น เอาน้ำมาลดครับ บ่นะบ่นะโอ้ ย้อนถอยลงมาถอยลงมา ถอยลงมาพอ พอเบือนขึ้นไปบ้านี่เบือนขึ้นไปเบือนขึ้นไปเลย ไป ไป โอ้ ไปเบือนขึ้นไป พอนั่นละพอพอสวย พอเลยปล่อยมาหมดเลยบ้านี่ เอาปล่อยมาหมดเลย ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยเอาตะเวนสิตกดินแล้ว ตอนนี้รดน้ำครับดินฟี่ครับ รถดำยิ่งไหล ขนาดรถน้ำยังจะไปไม่ได้โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อ ชาว ยูทูบ ทั่วประเทศทั่วโลกตะเวนสิตกดินแล้วพอปล่อยไหลไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆเลยสวยสวยดีแล้วดีแล้วเอาขอบคุณมากมากครับนำนำเรื่อยๆเด้อชาว ยูทูบ ชาว เอฟ ซี ของ ผู้ติดตามเขาเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ